สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่ยังมีอิทธิพลของไพ่อุปสรรคนะ เข้ามาสถิตอยู่คนที่เกิดราศีกรกฎเอง อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อน อย่าใช้ทิฐิในช่วงเดือนนี้ระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่ ปัญหากับผู้ร่วมงานนะคะ รวมถึงนะคะ อย่าไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะ อาจจะทำให้มีศัตรูเพิ่มขึ้น แล้วอาจจะทำให้สูญเสียโอกาสหลายอย่างไปด้วย ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องลดความใจร้อนลง แล้วก็ใช้หลักปณิประนอมให้มากที่สุดนะคะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองก็ปรากฏไพ่การทำงาน ก็เป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของงานนะคะ มีความกระตือรือร้น มีเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ รวมถึงเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆนะ อาจจะเกิดขึ้นด้วย บางคนไปอบรมงานไปสัมมนางานนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการลงคอร์สสั้นๆในเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจ รวมถึงบุตรหลานหรือบริวาร อาจจะกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะได้เจอคนเก่าๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานแหละนะคะ ซึ่งยังเข้ามาหาสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่ ไพ่เดอะมูนนะก็คือความกังวลใจนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความล่าช้าเกิดขึ้นด้วยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาบางอย่างนะคะ อันนี้ก็ให้ยืนอยู่บนความรอบคอบ แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของเอกสารนะคะ การทำงานหรือการเงินให้ดีนะคะ บางคนก็กังวลใจเรื่องธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น บางคนก็กังวลใจเรื่องของบริวารนะคะ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานก็ได้นะคะ มองว่าปัญหาจะไม่มากนะคะ ในตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะนะคะความไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะเข้ามาได้ในช่วงเดือนนี้นะ อันนี้ต้องรอบคอบ ต้องแสดงความจริงใจ ต้องแสดงในเรื่องของผลงานให้เยอะๆด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ยังเข้ามาส่งเสริมดวงในเรื่องของการทำงานกันอยู่ ทำให้เกิดความหลากหลาย แต่ก็อย่ารีบร้อนหรือรีบรนจนเกินไป ต้องยืนอยู่บนความรอบคอบ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการขยายงานหรือขยายธุรกิจนะคะ แล้วก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วย ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าโดดเด่น บางคนทำงานที่บ้าน บางคนมีเรื่องของการปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยให้เป็นสำนักงานร้านค้า รวมถึงนะในเรื่องของสำนักงานร้านค้าก็อาจจะมีการขยายธุรกิจในช่วงเดือนนี้ด้วย ถือว่ายังส่งผลในด้านดี แต่ก็ต้องรอบคอบ มันยังมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งต้องไประมัดระวัง แล้วก็อย่าใจร้อน ไปตรวจสอบดูส่วนไหนที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปแก้ไขซะ จะทำให้เรื่องของการขยายงานหรือธุรกิจหรือการเจรจาดีมากยิ่งขึ้น ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องตำแหน่งนี้ถือว่าดีในช่วงเดือนนี้ญาติพี่น้องอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยนะคะหรือมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นนะซึ่งก็ส่งผลในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะอาจจะมีการประสานงานกันมีการขยับขยายธุรกิจนะคะหรือมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงบางอย่างนะซึ่งทำให้การทำงานหรือธุรกิจของคนที่เกิดนะคะราศีกรกฎเกิดสภาพคล่องด้วยฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะตำแหน่งของบริวารเดือนนี้ถือว่าจะได้บริวารที่เก่งนะเข้ามาช่วยเหลืองานด้วยนะคะก็เป็นบริวารที่ค่อนข้างกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคะบางคนก็ลูกหลานอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเรียนอาอาจจะมีเรื่องของการชิงทุนนะคะหรือว่ามีเรื่องของความความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะลูกหลานนะอาจจะมีเรื่องของการทำงานก็ได้คือลูกหลานอาจจะทำงานแล้วบางคนนะคะก็จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยรวมถึงคนที่อายุน้อยกว่าหรือบุตรหลานบริวารน่ะอาจจะเข้ามาสร้างไอเดียใหม่ๆให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎนะซึ่งก็ส่งผลในด้านดีนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้ถือว่าดีนะคะหน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงกันในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีเลยทำให้ธุรกิจการงานมีการขยับขยายหรือมีเรื่องของโอกาสหรือความก้าวหน้าเกิดขึ้นเดือนนี้ก็อย่าคิดฟุ้งซ่านมากนะในเรื่องของความคิดหรือในเรื่องของไอเดียต่างๆถือว่าดีนะคะแต่ต้องลงมือทำด้วยนะถ้าเราคิดอย่างเดียวเราไม่ลงมือทำนะจะทำให้โอกาสต่างๆนี่นะคะจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะแล้วก็ต้องจริงจังอ่ะกับเรื่องของงานนะคะหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยไม่ควรที่จะว้าวุ่นจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะเพ้อฝันมากจนเกินไปในช่วงเดือนนี้นะคะต้องควบคุมเรื่องของลมแล้วก็ลดในเรื่องของความฟุ้งซ่านลงนะบางคนก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความคิดในเรื่องของความรักนะคะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของลมหรือว่าถ้ามีความรู้สึกว่าเราชอบพอใครนะคะก็ควรที่จะเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ได้แล้วนะคะ ในตำแหน่งที่ไพ่ยิปซีพยากรณ์แนะนำนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องใช้ในเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความผูกพันนะคะโดยเฉพาะคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวเนี่ยนะคะยังเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญอยู่นะหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎด้วยปัญหาต่างๆจะไม่มากจะสามารถคลี่คลายลงไปได้รวมถึงปัญหาที่ติดขัดทุกๆอย่างนะคะภายในสามเดือนนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะรวมถึงบางคนอาจจะมีเรื่องของการวางแผนที่จะแต่งงานนะคะหรือว่าการวางแผนนะคะที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนะก็ถือว่าจะยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะพื้นฐานการทำงานนี้มีโอกาสนะคะมาก่อนแล้วโดยเฉพาะการขยายธุรกิจขยายสาขาหรือมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะมาก่อนหน้านี้ซึ่งก็ส่งผลในด้านดีมากๆเลยพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนะคะธันวาคมนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะรวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริวารหรือคนที่เราต้องไปดูแลนะคะหรือต้องไปให้ความรู้ในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่นะคะแล้วก็นะการทำงานยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีนะคะในช่วงเดือนนี้ สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้ก็คือเรื่องของความล่าช้านะคะเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบริวาร อันนี้ยังต้องระมัดระวังอยู่ ถึงแม้ว่าเดือนนี้ตำแหน่งของบริวารเป็นตำแหน่งที่ดี แต่อาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้น หรือมีเรื่องของความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาต่างๆ อันนี้ก็ยังต้องไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ต้องไปละเอียดในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆนะคะ แต่มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะ ยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ เพราะในเรื่องของอารมณ์ร้อน เรื่องของทิฐินะคะ อาจจะสร้างปัญหาให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎ หรืออาจจะมีศัตรูมีคู่แข่งเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายเดือน ฉะนั้นต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์โดยเฉพาะนะคะ ห้าวันสุดท้ายนะคะ ของเดือนธันวาคม อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ แต่ก็มองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานส่งผลดีนะ สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ แล้วก็การทำงานยังมากด้วยนะคะ เพราะไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจปรากฏออกมาถึง ห้า ใบเลย ฉะนั้นเดือนนี้การทำงานจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความหลากหลายมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ต้องทำงานอย่างรอบคอบนะคะ อย่ารีบเร่งหรืออย่ารีบร้อนจนเกินไปนะ อาจจะทำให้มีปัญหาติดขัดได้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ปรากฏไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยมาเสริมดวงการทำงานก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความคิดนะ ค่อนข้างกังวลใจในเรื่องของงาน ความวิตกกังวลนะคะ หรือยังมีปัญหาเก่าๆกลับมาให้ต้องแก้ไขอยู่นะ รวมถึงปัญหานะที่ไม่เข้าใจกับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ากับเพื่อนร่วมงานอาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วย ไพ่ห้าถ้วยก็อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจด้วย ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของการทำงานว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเองอาจจะเป็นเดือนที่ต้องไขว่คว้าโอกาสหรือถูกกระตุ้นในเรื่องของการทำงาน รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาชี้ช่องทางใหม่ๆ ให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบนะคะในช่วงเดือนนี้ก็คือคนที่เข้ามาพัวพันน่ะอาจจะเจอทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะทำให้เรามีปัญหาได้ ฉะนั้นในเรื่องของการแนะนำหรือในเรื่องของคนที่เข้ามาชี้แนะช่องทางต่างๆ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของรายละเอียดนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานให้มากในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎการเงินค่อนข้างดีมาก่อนแล้ว เงินมาจากงานนะคะ การทำงานมีสภาพที่ดีก็ทำให้เรื่องของรายได้ก็ค่อนข้างที่จะเกิดสภาพคล่องมาก่อนนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้ถือว่ารายได้หรือการเงินยังเกิดขึ้นอยู่ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของสัญญาเอกสารด้านการเงินด้วย รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายอ่ะการซ่อมบ้านหรือการต่อสัญญาการลงทุน การขยายธุรกิจแบบนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ แล้วก็ให้ระมัดระวังในช่วงปลายเดือน โดยเฉพาะความขัดแย้งด้านการเงินหรือผลประโยชน์อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงทิฐินะคะ อาจจะทำให้สูญเสียโอกาสด้านการเงินไปได้ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังอยู่ แต่ว่ามองว่า ในเรื่องของไพ่การทำงานค่อนข้างมาก คนที่มีงานมากขนาดนี้การเงินมันก็จะต้องดี มีสภาพคล่องในช่วงเดือนนี้แน่นอน แต่ก็ให้ระมัดระวังในตำแหน่งที่พูดไปนะคะ อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างแหละนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินการลงทุนนะ หรือค่าใช้จ่ายบางส่วนปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ก็มองว่ารายได้หรือการเงินยังเข้าหา หรือยังมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ถือว่าดีนะคะ เป็นไพ่ผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งน่าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ หรือยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ บางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาต่อ หรือการพัฒนาตัวเอง อันนี้ถือว่ามันส่งผลนะเป็นการต่อยอด หรือการพัฒนาตัวเองด้วย บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่เสียออกไปกับเรื่องของการสร้างกุศลนะคะ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดชีวิต หรือต่อยอดบารมีให้กับตัวเอง หรือต่อยอดการเงินให้กับตัวเอง ถ้ามีเรื่องพวกนี้หมายความว่ารายได้ยังไงมันก็ดีแน่นอนนะคะ ฉะนั้นนะคะมองว่าตำแหน่ง ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินเนี่ยยังถือว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยรายได้ดีอยู่นะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของการเงินว่าการเงินของคนที่เกิดราศีกรกฎเป็นเดือนที่มีโอกาสนะ แต่นะคะให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ รวมถึงนะคะเรื่องของสัญญาด้านการเงินยังต้องรอบคอบ อาจจะติดขัดในเรื่องของสัญญาด้านการเงิน หรืออาจจะมีเรื่องของการแบบแก้ไขสัญญาด้านการเงินนะคะ ซึ่งอาจจะกระทบในเรื่องของรายได้หรือการเงินได้ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีกรกฎก็ไประมัดระวังในส่วนนี้นะคะ แล้วก็อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของการเงินหรือหรือว่าสัญญาเอกสารด้านการเงินที่เข้ามาเราก็ต้องตรวจสอบด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ ก็เป็นเดือนที่อาอาจจะเป็นเดือนที่เรามีความรู้สึก ที่ยังว้าวุ่นนะคะ ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์อยู่นะ โดยเฉพาะนะคะ บางคนนี่พบรักจากการทำงานนะ หรือพบรักกับคนต่างจังหวัด หรือพบรักต่างวัยนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะ มีเรื่องของคนเก่าๆอ่ะกลับเข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็อาจจะพบกับคนที่ผิวสองสีนะคะ เข้ามาพัวพันนะนะ ซึ่งก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามาสำหรับคนโสด แต่ความรักยังต้องระมัดระวังนะคะ หรือว่ายังต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะ คิดว่าโอกาสในเรื่องของความรักมันมีแหละสำหรับคนโสด แต่ยังต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ถึงสามเดือนนะ ความสัมพันธ์จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะคะ บางคนที่มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการคบซ้อนเกิดขึ้น ซึ่งก็ยังต้องศึกษาหรือพัฒนากันไปก่อนเรื่อยๆ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยบางคู่มีธุรกิจร่วมกันนะ ถือว่าส่งผลในด้านดี ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่าความสัมพันธ์ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่ แต่ให้รอบคอบเรื่องของความไม่เข้าใจกัน คืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดกันด้วย รวมถึงนะคะ มีความรู้สึกว่าคู่ครองคนรักอ่ะรับปากอะไรไว้แล้วไม่เคยทำตามคำพูดเลยนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องไปปรับความคิดปรับความเข้าใจกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคู่ก็ยังปรับกันได้แหละนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ก็ยังถือว่ายังดีอยู่ แต่ก็เป็นเดือนที่เหมือนกับจะมีความว้าวุ่นใจนะคะ แล้วก็กังวลใจด้วยว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการคบซ้อน หรือมีเรื่องของการผิดสัญญานะคะ หรือมีเรื่องของการนอกใจเกิดขึ้นหรือเปล่า ฉะนั้นเราก็ต้องไปใส่ใจดูแลนะคะ แล้วก็ต้องให้ความเชื่อมั่นนะ กับคู่ครองคนรักในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่จักรพรรดินะคะ ไพ่จักรพรรดิมาเสริมดวงความรักสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนชักนำความสัมพันธ์มาให้ บางคนนี่พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะ ซึ่งถือว่าสำหรับคนโสดแล้วนะ มีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆนะคะ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาไพ่ใบนี้คู่ครองคนรักยังเข้ามาอุปถัมภ์ชีวิตอยู่นะคะ หรือยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้ ฉะนั้นคู่ไหนที่มีเรื่องของปัญหาก็ให้รีบกลับไปเคลียร์ปัญหากันนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้น หรือคู่ไหนที่มีความรู้สึกว่าคู่ครองคนรักของตัวเองนี่ดีหรือเปล่า คือไพ่ใบนี้คู่ครองยังอุปถัมภ์เราได้อะนะคะ หรือยังให้การช่วยเหลือเราได้นะคะ แต่จะขาดอย่างนึงคือความหวานเท่านั้นเอง แต่ถ้ามองในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ มองในเรื่องของความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ฉะนั้นจะได้คู่ที่ดีนะ เพียงแต่ต้องไปปรับความหวานกันนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนโสดเองอาจจะต้องปรับปรุงในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ ให้มีความน่าดึงดูดมากขึ้นนะสำหรับคนโสด รวมถึงนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบพยายามพูดคุยกันอะปรับทัศนคติหรือว่าปรับในเรื่องของความเข้าใจกันนะคะ หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันลงตัวสำหรับคนโสดไม่ต้องรีบร้อน ถือว่ายังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวไหมยังนะ ยังเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นอยู่ ซึ่งนะคะในเรื่องของการคบหากันนะคะ ในในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงแรกนะคะ ฉะนั้นก็ยังต้องปรับกันอีกมากสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะ ซึ่งยังต้องไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงคู่ครองคนรักอาจจะต้อง ปรับความคิดด้วยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะจูนน่ะในเรื่องของ อ่าการใช้ชีวิตร่วมกันให้ลงตัวมากกว่านี้ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะ ปัญหาสุขภาพร่างกายนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียดนะคะ อาการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะ แล้วโครงสร้างกระดูกต่างๆ อาจจะมีอาการอักเสบเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการปวดเหงือกปวดฟันนะคะ หรือว่าในเรื่องของการปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่ามีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องใส่ใจนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องดูแลกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ไพ่ใบนี้นะคะ คือไพ่ที่ยังส่งผลด้านดีในเรื่องของสุขภาพอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บป่วยแต่จะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะคะ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของระบบภายในอะนะคะ เนื้อเยื่อนะคะ หรือว่าในเรื่องของเนื้องอกต่างๆ หรือการขยายตัวภายในในร่างกายอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปดูในส่วนนี้ด้วยนะคะ หรือไปตรวจภายในนะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของสุขภาพว่าสุขภาพร่างกายอาจจะไม่มาก ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็คือเรื่องของการปวดกระดูกนะคะ เรื่องของการปวดขาปวดหัวเข่าเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือคนไหนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ มาก่อนแล้ว และมีความรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายจะฟื้นตัวไหมจะดีไหม สุขภาพร่างกายจะฟื้นตัวแน่นอน และยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดราศีกรกฎในแต่ละวันนี่เป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดราศีกรกฎวันอาทิตย์นะคะ โดดเด่นในเรื่องของการทำงาน โอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เป็นเดือนที่อาจจะมีการได้เจอคนเก่าๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย ซึ่งก็ส่งผลในด้านดีนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ หรือลูกน้องอาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตา หรือนำในเรื่องของการเริ่มต้นมาให้ด้วยการเงินรายได้มาจากงานนะคะ หรือจะมีเรื่องของการเงินที่ยังส่งผลดีอยู่นะ ให้ระมัดระวังเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆ ในช่วงเดือนนี้อาจจะติดขัดล่าช้าบ้างนะ แต่มองว่ายังเกิดโอกาสอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักต่างวัย หรือพบรักอายุไล่เลี่ยกัน รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นเดือนที่จะมาพบเจอกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางร่วมกัน ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ดีมากยิ่งขึ้น คู่ไหนที่มีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน ก็จะกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้ค่ะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎวันจันทร์นะคะ ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานหรือการขยายธุรกิจนะคะ การทำงานจะเติบโตหรือมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่ารีบร้อนจนเกินไป ในเรื่องของการขยายงานหรือการทำงาน ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ มองว่ายังส่งผลในเรื่องของการขยายธุรกิจหรือโอกาสดีๆยังเข้ามาอยู่ แต่ต้องทำอย่างรอบคอบนะคะ แล้วก็ละเอียดด้วยนะ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับหน้าที่ที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ ซึ่งถือว่าดีนะคะ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองธุรกิจการงานก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีมากขึ้น การเงินรายได้ยังถือว่าจะมีโชคการเงินนะคะ บางคนมีเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุนมาจากงานนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้บางส่วนปรากฏขึ้น หรืออาจจะมีลาภลอยในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักถือว่าสำหรับคนโสดนี่โดดเด่นนะ มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็อาจจะมีการลงทุนร่วมกัน ถือว่าลงทุนร่วมกันได้ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของโชคนะคะ หรือว่าคู่ครองคนละอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีหรือของมีค่าบางอย่างมาให้ด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎวันอังคารเดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าอารมณ์ร้อนเด็ดขาดต้องใจเย็นๆนะคะ รวมถึงในเรื่องของการทำงานต่างๆยังติดขัดไม่ราบรื่นนะ อาจจะมีอุปสรรคนะคะ หรือสิ่งแวดล้อมไม่เป็นใจในช่วงเดือนนี้ด้วย ระมัดระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรีในช่วงเดือนนี้นะ หรือความไม่เข้าใจกันนะคะ รวมถึงอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจ หรือเจอคนที่นำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้ ต้องมีสติแล้วก็เน้นในเรื่องของผลงานในช่วงเดือนนี้ต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือความรับผิดชอบของเราให้ดีนะคะ จะยังส่งผลดีนะ บางคนก็อาจจะมีความล่าช้าบางอย่างเข้ามานะคะ มองว่ายังแก้ไขปัญหาไปได้ แต่เดือนนี้นะคะ การทำงานมันก็ไม่ง่าย มันก็ยังมีปัญหาหรือว่ายังมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขอยู่ แล้วก็ต้องยืนอยู่บนความมีสติด้วย การเงินนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดปรากฏขึ้น แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดอาจจะยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นเท่าไหร่ ถึงจะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะถูกแย่งไปหรือมีเรื่องของมือที่สามนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตคู่กัน โดยเฉพาะนะคะอย่างที่พูดไปแล้วล่ะ พูดอะไรไว้ไม่เคยทำตามที่พูดเลยสัญญาอะไรไว้ก็ไม่เคยทำตามนะคะ แล้วก็สร้างแต่ปัญหาหรือมีเรื่องแต่ความไม่สบายใจเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องไปปรับกันด้วย ความขัดแย้งความไม่ลงตัว ในเรื่องของความรักอาจจะเข้ามารวมถึงเรื่องของปัญหาสุขภาพต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่ราบรื่นมากๆ แล้วก็ยังส่งผลในด้านดีนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจการงานอาจจะมีข่าวดีมีความสำเร็จมีเรื่องของการเฉลิมฉลองบางอย่างปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ทำให้เรื่องของข่าวดีต่างๆยังเข้ามานะ อาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของงานมงคลต่างๆ บางคนก็ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นสำนักงานใหม่ หรือมีเรื่องของงานแต่งงานเกิดขึ้นนะ ส่วนการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือภาษีสังคมด้วย อาจจะภาษีสังคมเยอะ มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ แต่ถือว่ารายได้ยังดีอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ถือว่าโดดเด่นนะ จะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคน เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่คบซ้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ คือบางคู่อาจจะมีข่าวดีนะ มีเรื่องของการมั่นหมาย มีเรื่องของการแต่งงานนะคะ หรือมีข่าวดีนะคะ มีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของมือที่สามนี่แหละ อันนี้ก็ยังต้องระมัดระวังหรือต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้มากๆในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎวันพฤหัสบดีนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ธุรกิจการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ คนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานนะ จะได้งาน ส่วนคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองถือว่าส่งผลดี บางคนมีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองถือว่ามีโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วมีคนเข้ามาพัวพันนะ ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาพัวพันเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักยังถือว่ายังต้องรอบคอบอยู่ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของมือที่สามเนี่ยอันนี้ยังต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎวันศุกร์เป็นเดือนที่การทำงานยังไม่โดดเด่นเลยนะคะ ยังมีเรื่องของความคิดนะคะ หรือการตัดสินใจที่ไม่ลงตัวนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียดีนะ มีเรื่องของความคิดที่แปลกนะคะ กว่าคนอื่น แล้วก็ไอเดียของตัวเองก็สามารถที่จะสร้างเป็นธุรกิจหรือสร้างรายได้กับตัวเองได้ แต่คิดแล้วไม่เคยทำเลยนะ คิดหลายอย่างเลย อยากทำนั่นอยากทำนี่นะคะ แต่ก็ยังไม่ลงมือทำอย่างจริงจังนะ เป็นเรื่องของจินตนาการมากกว่า หรือเรื่องของความคิดฟุ้งซ่านนะคะ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเข้ามา ฉะนั้นคนที่ว่างงานอยู่ขอให้จริงจังในเรื่องของการทำงาน ถึงแม้ว่าตัวเราอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังว่างงานอยู่นะคะ แล้วการไปสมัครงานเนี่ยนะคะ อาจจะต้องไปเริ่มต้นในเรื่องของการเป็นลูกจ้างเขานะ จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เคลื่อนไหวตัวเองนะ แล้วขยับในเรื่องของธุรกิจที่ชัดเจนมากขึ้น อย่าเอาแต่คิดว่าไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาละนะคะ อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แต่เราก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำ เพราะยังขาดปัจจัยในหลายๆอย่าง ขาดประสบการณ์นะคะ ฉะนั้นเดือนนี้การที่เราไปฝึกหรือไปเป็นลูกจ้างเขาก่อนเนี่ย มันจะทำให้เรามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น ก็ต้องจริงจังในเรื่องของการทำงานนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่บางคนมีปัญหาเรื่องบริวารนะ รู้สึกว่าบริวารก็ไม่ได้ขยันในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่นะ ช็อปเก่งอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องไปปรับความคิดนะคะ แล้วก็ยังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะนะ คือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็มีนะคะ รวมถึงบางคนมีการต่อเติม มีการซ่อมแซม มีการปรับปรุงบางอย่าง มันก็จะมีการเงินที่บานปลาย แล้วก็บางคนก็ชอบที่จะเอฟของอ่ะ ช้อปปิ้ง ช็อปออนไลน์แบบเนี้ย ก็ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะ อาจจะรั่วไหลออกไป คนที่เกิดวันศุกร์บางคนก็ใช้จ่ายประหยัดนะ เพียงแต่ว่าลูกหลานหรือบริวารที่ใช้เก่งนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในส่วนนี้ก็ได้ ฉะนั้นการเงินยังต้องรอบคอบอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะคะ ยังไม่เหมาะสมหรือยังไม่ลงตัวนะคะ ฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงไปก่อน เพราะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความรักต่างวัยนะ รวมถึงนะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จริงจังอะไรในช่วงนี้นะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีปัญหาชีวิตคู่กัน โดยเฉพาะคู่ครองคนรักเนี่ย อาจจะมีเรื่องของการนอกใจ หรือมีคนเข้ามาพัวพันนะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ถ้ามีความคิดนะคะ ที่จะทำธุรกิจนะคะ ทางด้านสื่อออนไลน์ ขอให้ลงมือทำนะ จะเกิดประโยชน์ในอนาคตนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎวันเสาร์ เดือนนี้ก็ต้องรอบคอบเรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะ ระมัดระวังเรื่องของทิฐินะคะ หรือในเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองนี่แหละ อาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสในเรื่องของการทำงาน มีการทะเลาะวิวาทนะคะ กับผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานด้วย คือรู้สึกว่า เราเจ๋งกว่าคนอื่นน่ะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะรับฟังความคิดเห็นของใครเลย คือบางคนก็ไม่ได้เป็นในลักษณะแบบนี้ แต่บางคนก็ไม่รู้ตัวว่าเราเป็นไง ในเรื่องของการรับฟังไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็อาจจะเป็นการเตือนว่าเราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด และเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างเพียงคนเดียวอะนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ใกล้ชิดกับธุรกิจการงาน มันจำเป็นที่เราจะต้องกอบโกย หรือจำเป็นที่จะต้องสร้างมิตรภาพให้มากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็เลยมองว่าถ้าเรารู้จักใช้ความกล้าของเราให้เป็นประโยชน์ กล้าที่จะทำให้คนอื่นเขารักนะคะ กล้าที่จะทำให้คนอื่นเขาอุปถัมภ์เรานะคะ แล้วก็เห็นใจเราในช่วงนี้ อันนี้มองว่าจะมีคนเข้ามาสนับสนุนทันที แต่ถ้าใช้ความกล้าในทางที่ผิด ไปมีปัญหากับหัวหน้า ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน เราจะมีศัตรู แล้วทำให้สูญเสียโอกาส แล้วก็ไม่มีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานเลย คือจะถูกดองยาวเลยนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องใช้หลักปณีประนอมลดในเรื่องของอารมณ์ร้อนลง รับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างนะคะ จะส่งผลในด้านดีแน่นอนนะ การเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะ ที่จะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้น แต่ว่าเป็นรักที่มีอุปสรรค แต่มองว่าถ้ามีเรื่องของการพัฒนากันนะคะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังพัฒนากันได้ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหากัน แต่จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงเดือนนี้ แล้วคนที่เกิดวันเสาร์เอง ถ้ามีความคิดว่าเราอยากจะมาเริ่มต้นธุรกิจของเราเองนะคะ หรือเราอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองแล้ว ถือว่าทำได้ แต่ต้องลงมือทำ หรือต้องวางแผนให้ดีด้วย แต่ถ้าในช่วงนี้เราคิดว่าเราอยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง แต่เรายังไม่พร้อมในหลายๆเรื่องอย่าเพิ่งลาออกมา ไม่งั้นเราอาจจะกลับมาอยู่บ้านเฉยๆ หรือว่าเป็นแม่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ส่งผลดีด้วยนะคะ ฉะนั้นทุกการตัดสินใจจะต้องมีเรื่องของการวางแผนให้ดีด้วย ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากงานหลัก แต่มีเรื่องของธุรกิจเสริมนะคะ หรือหาช่องทางใหม่ๆให้กับตัวเองได้นะคะ ก็จะทำให้เรื่องของรายได้ที่เป็นรายได้หลักยังเกิดขึ้น เรื่อยๆ ยังเข้ามาอุปถัมภ์เราได้ทุกเดือน แล้วก็ยังมีในเรื่องของรายได้เสริมๆเนี่ยนะ ยังเข้ามาได้อีกในช่วงเดือนนี้จนกว่าทุกอย่างจะลงตัว เราค่อยผันตัวเราเองนะคะ ไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็ไม่เสียหายอะนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือ วันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ